สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัสขู่สู่คนเด้อพ่อพ่อกันเก่าคือเดิมพี่น้องวันนี้เราก็อยู่กับน้องพี่เจเนาะ มาลิ่นน้ำน้องพี่เจแล้วก็จะมาเก็บบวบเลยเนาะพี่น้องไว้ให้สะแพนเพิ่นบางหมู่เพิ่นจะแกงหน่อไม้แดดส่องตา ตาจะชิเมินบ่ขึ้นแล้วเนาะไปไปเก็บกันเลยพี่น้อง ตอนนี้เราจะพาเบิ่งเก็บบวบ ให้พอใช้อยู่น้ำพี่เจ ลูกออดปัดแอดแปด งานโทรศัพท์ แตนลายลายบ่อยากให้น้องพอใช้ออกมานำแตนมันลาย พอดีพอดีใส่แกงหน่อไม้นะพี่น้องเนาะหน่อไม้กัน เป็นหน่อไม้ดองหั่นแหละ เพิ่นหดน้ำเหงามันได้กินดุอยู่ บวบ ดอกมัน บ่กล้าเข้าเลิกปานใด ย่านแตนแตนมันหลาย หมานี่ก็มาใส่พุ่นให้ขนาดเลยเนาะ โอ้ยแตนหลายเด้อพี่น้องเอ้ยแตน เตาะเตาะเบิ่งก่อนย่านแตนตอด เบิ่งบ่คักอาจจะบ่เห็นเด้เนาะ เห็นแต่ขี้หมานี่แหล้ว กองอยู่ กี้นี่ข่อยย่างท่านี่แตนหุ่ม ระวังนี่ ลูกขึ้นมาใส่ตานี่พอแห้ง แกง หน่อไม้ใส่อัน อันนี้มันก็เข้ากัน หมากนี่เอาไว้เฮ็ดแนว แนวมัน เพื่อนเพิ่นก็ เห็นแต่ห้อยขวัญบิดเลยเลย เบิ่งคักๆก่อนพี่น้อง อืมฮึ หมากน้อยมันเนี่ย จงวันนี้สองหมาก อดปัดไอแปดอุดปุด หาสองมันก็คัก นี่โมแตนนั่นนี่ เก็บก่อน รูลงไปนี่แตนใส่หน่วยตานี่โปลกจกพอแห้งอยู่ดอก เด้มากนะ นี่เห็นบ่ โอ้หมดแดงดินเนาะ เบิ่งคักบ่ได้เห็นใด สองมันก็คัก เห็นเพิ่น หมากน้อยมันหลายอยู่เนาะ จังได๋เพิ่นก็อยากนอนแล้วนี่ เฮ้อลูกเฮ้อไม่ยังไม่ยังไม่ยัง ยังลูก ไม่ยังไฟใส่ ย่านเพียงเด้ หมากน้อยมันละลายอยู่ มา มาน้อยๆค่ะ เบิ่งเดี๋ยวก่อนพอใช้เดี๋ยวก่อนแม่ช่องเบิ่งอันนี้ก่อนได้พี่น้องอ๋อหมุนดังเด่น ที่พ่อมันจะครบมือเต็มอยู่เนี่ย พอแล้วสำนี้ก็พอใส่แล้วนี่ ได้พี่น้อง ห้องใช่ แชมพูมือนี่ นี่เนาะพี่น้อง บวบเฮา เอาแล้ว เฮ้ย แกงใส่หน่อไม้แซ่บเลย มันหอม พอแหละทำนี่ก็ได้ ปะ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  เอาไหนมันไว้แน่นมามามาหุงเตี้ยนี่ เอาไหนมันไว้ให้แน่ปะ
เออตากแดดมื้อนั้นหนูมาสแตกเบิด ตากแดดแล้วเข้าเงินครัวไว้
ในเฮือนมีแต่มังหุงสูง
อืมจะคองก็เสียไว้
ไว้ให้แน่สิเอาไปปลูกข้างเฮือนเฉพาะ
มื้อน่ะตากไว้โลด
ตัวนี้ก็กกแม่นะว่าตัวนี้ กกแม่ตัวนี้ก็ได้
แม่นะ
เออแม่แหละ เห็นห่วงเดียว คันแม่นมันกกมันเตี้ยดิพี่น้องย้ำนี่ไข่แน่จะหน่อยย้ำย้ำพลเด้อน้ำท่วมร้อยอ่องลอง
หนูกับหมุดกะกะกินเบิดด้วยกันได้ในหมูหุงค่ะ
กินนั่นแหละ
มาเบิ่งดูเลือแต่นะมัน
นี่กกมันเตี้ยพี่น้อง
ไฟตู้บ่ป่งถ้าบ่เพ็นเลยแล้วเรื่อง
อุ้ยไฟอีตู้นะเฮือนน้ำมากล้ากับบ่เกิดจะเป็นหยังมันเป็นหยังบักบุกกี้ นี่ดิกกมันเตี้ยค่อยว่า ตัวนี้นี่เอาในมันไว้นี่ ดิเพิ่นมีตำลายแล้วบัดนี้ ของเพิ่นเตี้ยๆเก็บก็ได้นะเฮือนโลดชุงริ้วค่อยใช้ ใช่เอ้ย
พันเมื่อวานได้อุ้มเพิ่นหลอกตกบ่าเป๊ะๆตอนนั้นเรากินแล้วได้ค่ะ มันเห็ดพอน้ำแตก
กก บ่ กกได้ปะ
บอกคือพุงต้นทำนี่แหละ
กกมันพริกงั้นบ่นี่
เออ
เออเอาเอาเอามันใส่งามเชย
ว่าฮะ
เออหันบ่มีขิงวัวเอาขิงวัวเด็ดยอดมันมันมันจังแตกจ่อย
เยอะเยอะยัง
เด็ดยอดบักพริกนี่
นี่
เด็ดแล้วมันสิแตกออกเป็นพุ่มหะเด้
เออ
กกใบเตยจังมือสิมาเอาก็ เอาไปเห็ดน้ำเต้าหู้ก่อนนะพี่น้อง
จะคล้องกับบู
ใบเตยงาม คันน้ำมันลายเนาะ คันน้ำมันลายแล้วขี้ดินมันชุ่มหะเด้ มัน
งัวยังยังใส่
มันหมักได้ใบเตยนี่ข่อยจะอ่อนเด้ในเฮือนน่ะของเจ้าแพนหาง่ายหันง่ายนี่ตายแล้ว ยังเหลือช่องต้นทำบ่ได้แตกพืชๆไปสิได้ อันนี้แตกพืชๆอยู่เตยหอม เห็ด
เอากี่ข้าวใส่สื่อได้ค่ะ
อืม
แล้วเอานี่
เอาพุ่นใส่มันนักว่า กกมักพริกนี่ก็เด็ดยอดมันก็สิแตกว่ะนี่
เอานะ ที่ได้ก็มาหุงมันแห้งอยู่เลย
ก็หุงผูกอ่ะเฮ้ย ปะลูกปะเข้าในเฮือนปะมันแดดปะ โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพาเก็บบวบหรอกค่ะเบิ่งกกใบเตยจังแม่นงาม พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีไปแล้วพี่น้องบ๊ายบาย